สวัสดีครับผมโค้ชเชน 4T ครับวันนี้นะครับลงมาพื้นที่ไร่ของตัวเองนะครับมาฉีดปาล์มน้ำมันและจะมาบอกเคล็ดลับในการที่จะทำให้ปาล์มน้ำมันลูกใหญ่ ทลายใหญ่ไม่ขาดคอนะครับด้วยผลิตภัณฑ์ 4Tree นะครับเริ่มต้นจากการฉีดนี้เลยครับ 4Tree นะครับใช้อัตราส่วนคือ 4 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตรร่วมกับ โฟซอยนะครับ 2 ช้อนและ อะมิโนเรดอีก 1 ขวานะครับร่วมกันเลยนะครับฉีดพร้อมครั้งเดียวนะครับโดยฉีดเดือนละ 1 ครั้งนะครับวันนี้ทำให้ผลผลิตปาล์ม ทลายใหญ่ไม่ขาดคอแน่นอนนะครับวันนี้โค้ชเชนจะพาไปฉีดเลยนะครับวิธีการฉีดนะครับนี่นะครับฉีดจากข้างใน นอกเข้าในอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือการฉีดนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเดือนละครั้งทำให้ต้นปาล์มของเรานะครับ เป็นไม่ขาดคอแน่นอนยิ่งช่วงนี้ปาล์มราคาแพงเราลดต้นทุนปุ๋ยเราใช้ผลิตภัณฑ์ 4T วันนี้โค้ชเชนขอฝากกลุ่มผลิตภัณฑ์ 4T ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ